สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ตัวนี้เป็นสีบลูนะครับ ตัวสีอื่นเขาน่าจะรีวิวกันไปเยอะแล้ว มาดูสีนี้กันบ้างนะครับ มันจะเป็นม่วงเข้มน้ำเงินเข้มๆ บางมุมออกม่วง บางมุมน้ำเงิน บางมุมออกเทาดำ ตัวนี้จะมองได้หลายสีนะครับ แต่วันนี้ที่จะมารีวิวก็คือ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าใช้ฟิล์มกันรอยหน้าจอกับกันรอยกล้องของ iPhone สิบสี่ ได้ไหม ตัวอื่นเขารีวิวกันไปเยอะแล้ว ตอนนี้ก็จะไม่ได้รีวิวให้ดูเหมือนคนอื่นนะครับ พวกปุ่มพวกอะไรอย่างเงี้ย ในคลิปอื่นเขามีกันหมดแล้ว วันนี้จะมาลองเทสฟิล์มให้ดู ตัวนี้เป็นครอบกล้องของ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ดูกันเลย ว่าจะใส่ได้ไหม เพราะว่าบางคนน่ะ ซื้อพวกฟิล์มพวกกันรอยอย่างเงี้ยมาเก็บไว้เยอะ แล้วพอเปลี่ยนตัวใหม่หลายๆคนก็จะไม่ได้ใช้ก็จะเสียดายของกันเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันเลยว่าจะใส่ได้ไหม ดูจากทรงแล้วก็เหมือนจะได้นะ ถ้าลองดูก่อน ชึบได้ไหมเอ่ย อ๋อ ใส่ได้พอดีเลย สนิทพอดีเป๊ะ ไม่มีช่องเลย อ๋อ ถ้างั้นแสดงว่าใครที่มีอยู่ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ถ้าเป็นครอบเลนส์อย่างนี้สามารถใช้งานได้เลย โอเค ทีนี้หน้าจอด้านหน้า เดี๋ยวมาลองดูหน้าจอด้านหน้ากันมั่งว่าจะใช้ได้ไหม เพราะเห็นเขาว่าขอบจอมันบางลง อันนี้ก็ของ iPhone สิบสี่ เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองทาบให้ดูนะครับนะอืมด้านหน้าก็ใช้ได้นะ เว้นรูช่องลำโพงหูฟังพอดี ขอบไม่เกิน ขอบพอดีเป๊ะ ทุกด้าน ถ้างั้นแสดงว่าถ้าเป็น ฟิล์มใสเนี่ยที่ไม่มีขอบอะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยใครที่มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นพวกที่เป็นขอบดำเนี่ย มันก็จะกินเข้าไปในเนื้อที่หน้าจอ มันก็อาจจะดูจอเล็กลงเท่า iPhone สิบสี่ แต่ถ้าใส่อย่างเงี้ยก็ใช้ได้เลย หรือว่าถ้าใครมีอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสติดไปก่อน ก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองตัว โอเค แสดงว่าถ้างั้นตัวนี้ครอบเลนส์กล้องที่เป็นเลนส์แบบแยกชิ้นนะครับ ถ้าใครมี iPhone สิบสี่ อยู่แล้วก็สามารถเอามาใช้งานได้ เพราะว่าตัวที่เป็นครอบทั้งเลนส์ก็ตำแหน่งพอดีเป๊ะไม่เกินไม่ขาดไม่อะไรเลย เดี๋ยวรออีกสัก สองสาม วันนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปตัว สีไทเทเนียมให้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าใครอยากดูตรงไหนหรือการทำงานยังไงอ่ะก็ ลงสอบถามไว้ได้นะครับ วันนี้มาเทสแค่ตัวฟิล์มหน้ากับฟิล์มเลนส์กล้องข้างหลังให้ดูว่ามันสามารถใช้ด้วยกันได้ หลายๆคนลังเลอยู่ว่าจะต้องซื้อใหม่ไหม หรือว่าอันเก่าที่มีอยู่จะแถมไปพร้อมกับตอนขายเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยก็ใครมีอยู่ก็เก็บไว้ได้เลย ใช้ต่อได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่อย่างของผมอะมีเป็นสิบอันเลย ซื้อมาสำรองไว้ จะจะได้เอามาแปะใช้ได้ไม่ต้องสั่งอันใหม่ เพราะว่าพอเวลา iPhone ตัวใหม่ออก ไอ้พวกเลนส์กล้องกับตัวกระจกหน้าจอเนี่ย ราคามันอัพขึ้น อัพขึ้นทุกปีเลย ไม่รู้แพงอะไรทั้งที่ก็ผลิตเหมือนเดิม เดี๋ยวต้อง รอดูครับ ถ้าใครอยากได้ตรงรุ่นซื้อตอนนี้ก็จะแพงหน่อย มีอะไรก็สอบถามก็พิมพ์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้อีกทีครับ ขอบคุณครับ